ในที่สุดก็เสร็จแล้วจ้าทุกคน เสร็จแล้วค่ะหน้าบ้านไปเลยสิคะ โอ้โห ได้ของใหม่ก็ต้องทดลองกันหน่อยใช่ไหมทุกคน ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ มีแววเหมือนจะได้เสียตังค์
ตุ๊กตุ๊ก อยากได้แบบนี้นี่
ถ้าเราตอบว่าไม่นะคะ แต่คำตอบที่ได้ก็คือ แบบนี้แหละค่ะทุกคน สั่งมาเรียบร้อยจ้า โอ้โห เยี่ยม และนี่ก็คือแหลกหลังคานะคะ ทุกคนได้มาช่างก็ทำการประกอบใส่หลังคาอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ได้เจาะนะ ก็เอามาติดใส่บนหลังคาเพื่อเอาไว้ใส่กับผ้าใบนะคะ ผ้าใบนี้ก็ต้องรออีก สองสาม วันเนาะถึงจะมา ก็ติดตั้งแต่สว่างจนมืดนะคะ ติดแล้วเล็งแล้วเล็งอีกก็ไม่ตรงสักทีเนาะ ก็รอไปอีก สองสาม วันก็มีโทรศัพท์โทรมานะคะ บอกว่าให้ไปรับพัสดุเนาะ เราก็นึกว่ามิจฉาชีพโทรมาบอกว่าคุณมีพัสดุตกค้างต้องไปรับเองที่ขนส่งนะคะ แล้วก็เอ๊ะ สั่งอะไรไว้อ๋อ นึกว่ามิจฉาชีพที่ไหนได้ เขาบอกเขาไปเอาผ้าใบเองนะคะ เราก็ไปกันแบบชิลๆ นอนไปนั่งไปชิลๆนะคะ ไปถึงแล้วก็ไปรับพัสดุกัน โห อยากจะบอกว่ามันอันใหญ่มาก
อันใหญ่โพด
และเมื่อได้ผ้าใบมานะคะ ช่างของเราก็ไม่รอช้าจ้า รีบทำการประกอบเลยค่ะ อย่างรวดเร็ว รวดเร็วมากจ้า จนมืดจนค่ำนะคะ ก็ยังประกอบไม่เสร็จค่ะทุกคน ช่างของเราใจเย็นมากนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับรถนี่แบบ ไม่กินข้าวกินน้ำก็ได้ ถ้าได้ทำอะไรกับรถนี่ ช่างของเราใจเย็นมาก ในที่สุดก็เสร็จแล้วจ้าทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ผ้าใบแคมปิ้งของเรานะคะ รอดูนะ เดี๋ยวช่างของเราจะกางออกให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงก็กางเต็นท์หน้าบ้านไปเลยสิคะ โอ้โห ได้ของใหม่ก็ต้องทดลองกันหน่อยใช่ไหมทุกคน ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เอาไว้ไปตั้งแคมป์เนาะ แต่ว่าเราก็จะมีทริปนะคะ ทริปที่จะไปตั้งแคมป์ ทริปไหนขออุบไว้ก่อน ให้เพื่อนๆรอติดตามนะคะ ว่าเราจะมีทริปที่ไหน
ว้าว
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะทุกคน ขอไปตั้งแคมป์รับลมชิวๆที่หน้าบ้านก่อนนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย